ตายแล้วเกิดทันทีค่ะ ไม่ใช่ตายแล้วไปเป็นผีหรือว่ามีวิญญาณที่ล่องลอยออกจากร่างค่ะ ซึ่งการตายนั้นไม่ใช่การตายที่เราเข้าใจทั่วๆไปค่ะว่าตายไปแล้วจะเป็นผี แต่ความเป็นจริงแล้ว การตายนั้นก็คือเป็นการตายคือจิตพร้อมกับรูปที่ดับไปค่ะ ที่พ้นจากสภาพความเป็นบุคคลนี้ไป แต่ว่าจิตของเราตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ไม่เคยหยุดการเกิดดับเลย ไม่ใช่จิตเที่ยงตอนเกิดแล้วอยู่ไปจนกระทั่งถึงตายค่ะ ซึ่งจิตและรูปนั้นเกิดดับอย่างรวดเร็วค่ะ ทุกขณะ แต่กรรมนั้นทำให้ดำรงสภาพความเป็นบุคคลนี้ไว้ จนกว่าจะถึงเวลาที่สิ้นกรรม ก็จะทำให้เรานั้นพ้นจากสภาพความเป็นบุคคลนี้ในภพชาตินี้ไปค่ะ ซึ่งคนเราหากตายแล้วก็ไม่มีวิญญาณออกจากร่าง หรือว่าตายแล้วไปเป็นผีอย่างที่เราเข้าใจค่ะ เราจะต้องเข้าใจคำว่าวิญญาณในทางพระพุทธศาสนาก่อนว่า วิญญาณนั้นได้แก่ธรรมชาติที่รับรู้อารมณ์ได้ นึกคิดได้ เป็นอย่างเดียวกับจิต จิตกับวิญญาณนั้นเป็นคำที่ใช้แทนกันได้ค่ะ จิตที่ทำหน้าที่เกิดเรียกว่าปฏิสนธิจิตค่ะ หรือว่าปฏิสนธิวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่เห็นทางตา เรียกว่าจักขุวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่ได้ยินเสียงทางหู เรียกว่าโสตวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่รู้กลิ่นทางจมูก เรียกว่าฆานวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่ลิ้มรสทางลิ้น เรียกว่าชิวหาวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่รับรู้อารมณ์ต่างๆทางใจ เรียกว่ามโนวิญญาณค่ะ เพราะฉะนั้นจิตกับวิญญาณจึงเหมือนกันค่ะ เป็นคำที่ใช้แทนกันได้ ไม่ได้มีโลกของวิญญาณที่แยกออกไปจากจิต คือไม่ได้มีโลกของวิญญาณตามที่เราเข้าใจค่ะ ว่าสัตว์โลกนั้น โดยเฉพาะมนุษย์ที่ตายไปแล้ว วิญญาณจะต้องออกจากร่างไปล่องลอยหาที่เกิดใหม่ค่ะ หรือว่าไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งเพื่อรอเวลาไปเกิดใหม่ คือรอเวลาไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่อีกอย่างนี้ค่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วความเข้าใจเหล่านี้เป็นความเข้าใจผิดค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเมื่อจุติจิตของสัตว์ใดดับลง หากสัตว์นั้นยังมีเหตุปัจจัยคือกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดอยู่ ปฏิสนธิจิตก็จะเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ได้ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ เกิดเป็นเทวดาก็ได้ สุดแต่กรรมใดที่สัตว์นั้นทำไว้ค่ะ จะมีกำลังให้ผลนำเกิดก่อนค่ะ แต่ถ้าอกุศลกรรมนำเกิดก็เกิดในทุคติได้ค่ะ เป็นสัตว์นรก เปรต อสุรกาย หรือว่าเดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ถ้ากุศลกรรมนำเกิดก็เกิดเป็นมนุษย์หรือว่าเทวดาอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่มีการรอเวลาหรือว่าต้องไปพักอยู่ที่ใดเลยค่ะ เพราะว่าตายแล้วเกิดทันทีสำหรับผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ ด้วยเหตุนี้ตอนตายจริงๆ จึงไม่รู้ได้ว่า ตนเองกำลังจะตายค่ะ เพราะว่าจิตที่กำลังตายกับจิตที่รู้ว่าตายแล้ว หรือกำลังตายนั้นเป็นจิตคนละขณะกันค่ะ และไม่มีคำว่าวิญญาณออกจากร่างด้วยค่ะ เพราะว่าวิญญาณเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่น คือถ้าเกิดทางตาก็ดับทางตา ถ้าเกิดทางหูก็ดับทางหู เกิดทางจมูกก็ดับทางจมูก เกิดทางลิ้นก็ดับทางลิ้น เกิดทางกายก็ดับทางกาย เกิดทางใจก็ดับทางใจค่ะ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีวิญญาณออกจากร่างไปได้ค่ะ เพราะถ้าออกจากร่างได้ก็หมายความว่าวิญญาณไม่ดับ จึงจะล่องลอยไปได้ ซึ่งค้านไปจากหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ เพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า วิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา และไม่เฉพาะแต่วิญญาณเท่านั้นค่ะ รูปเวทนาสัญญาสังขารก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกันค่ะ ไม่มีอะไรเลยในโลกนี้ที่เที่ยง คือไม่เกิดไม่ดับ หรือว่าเกิดแล้วไม่ดับ และจิตหรือว่าวิญญาณนั้นก็เป็นนามธรรมที่ไม่มีรูปร่างค่ะ จึงล่องลอยไปไหนไม่ได้ เกิดที่ไหนก็ดับที่นั่นค่ะ แล้วก็ไม่มีผีและวิญญาณที่จะออกจากร่างได้ด้วยค่ะ